เป็น video creator มานับ สอง ปี ในที่สุดวันนี้ผมก็ได้ขับเบนซ์แล้วครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ครับทุกคน วันนี้เราไม่ได้มาซื้อแต่เราจะมารีวิวครับ
เพราะวันนี้เราจะมารีวิว Mercedes-AMG CLS ห้าสิบสาม สปอร์ตคูเป้สุดร้อนแรงของ Mercedes และเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเซ็กซี่แค่ไหน Let's Find Out ก็หลังจากที่เราปล่อยคลิปไปนะครับ ซึ่งก็คือคลิป ห้าสองศูนย์ ดี นะ
ครับ
ก็ปล่อยไปสักพักหนึ่งละ
นานแล้วครับ ไม่พักหนึ่งฮะ
นั่นแหละก็
นานมาก
ครับจะปีแล้วฮะ
มีคนชอบมา คอมเมนต์ เออ
อ่า
คนชอบคอมเมนต์ว่าถ้าเพิ่มเงินอีกสักนิดเนี่ย จะไปรุ่นนี้ได้ไหม หรือ
อ่า
เบรกเบรกนิดนึง
บางทีก็
ไม่นิดหรอฮะ เยอะ
ใช่เพิ่มเงิน ใช่
<laughs>
เรานี่นะ
เดี๋ยวก่อนเพื่อน ก็
โอเค
มีคนมาเทียบแบบเปรียบเทียบข้ามคลาสไง
เออ อืม
ก็เอา CLS นะ มาเทียบกับซีรีส์ห้าถามว่าจะเทียบกันได้ไง
อ่า
ราคามันคนละเรื่องเลย แต่ว่า
อ่าใช่
อ่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันนี้เราจะไม่เปรียบเทียบ เพราะว่าเราจะรีวิวให้ดูเลย
อืม
ไหนๆก็จะรีวิวแล้วก็ไม่เอารุ่น สามร้อย ดี มา เอา CLS
ไม่เอาตัวธรรมดาอยู่แล้วเออ
ห้าสิบสาม
อ
ตัวแรง
High Performance ของค่าย
ืม
นะครับ
มาเลย
อืม
สุดยอดนะฮะ
เอายังไง เอาเงินมาดิ เดี๋ยวไปซื้อให้
ไม่มีเงินว่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้เราจะซื้อทุกคลิปไม่ได้นะเพื่อนเออ
อ๋อรอโทษทีโทษที
ไม่มีเงิน ต้องใช้อาศัย connection ขั้นเทพ
สุดยอดว่ะโบ
อย่าอวยมั่วซั่วแบบนี้ขอร้อง
เราต้อง มีสูตรไหนที่รู้จักไหมเพื่อน
มี <laughs> แต่อย่าอวยมั่วซั่วแบบนี้ มีก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวโทรหาเซลล์เดี๋ยวนัดแนะให้ แต่ว่าเดี๋ยวเราไม่ต้องไปที่เอ่อโชว์รูมหรอก
อ่า
เพราะว่า
เอาไม่ต้องไปสูตรเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง เพราะว่าเดี๋ยวเรานัดเซลล์ให้เขาเอารถมาให้เราลอง
อ๋อ
test ดีกว่า
สุดยอดเพื่อน
เราจะได้ไม่ต้องแบบไปปะปนกับผู้คนเยอะอะไรเงี้ย มันโควิดด้วยอะไรเงี้ย
สุดยอดเพื่อน เราต้องการความส่วนตัวในการ test รถอยู่แล้วว่ะ
ใช่เพื่อน
เต็มอรรถรส
สุดยอดถ้างั้นเราก็โทรเลยดีกว่า
อ่าเดี๋ยวโทรให้เลย
จัดไปเดี๋ยวลองดูกันครับ
เชิญครับแพลว
นี่
อ่านั่ง
ดี
ข้างในเลย
เซพาเซลล์มาเองเลยนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้แพลวนะครับ เป็นเพื่อนโบนัสตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
สวัสดีครับแพลวแนะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับกล้องหน่อย
ก็พิงแพรวธนพัฒน์นะคะ เป็น Sales Executive จาก Mercedes-Benz ค่ะ
อื
อืมไหนครับพาเซลล์มาเลยครับแล้วรถอยู่ไหนครับเนี่ย
ก็อยู่ด้าน
รถอยู่นอกบ้าน
อ๋อด้านนอกครับผม
นอกค่ะ
พิงแพรมาจากโชว์รูมไหนฮะ
แพลวมาจากเบนซ์ บี เค เค กาญจนาภิเษกค่ะ
โอ้ใกล้ๆ
ใกล้ๆเลย
ถึงว่ามาเร็ว
อ่า
โอเค
ไม่เสียเวลาพิงแพรวนั่งรออยู่นี่ เดี๋ยวขอไป test รถกับพิงแพรวกับโบ
จริงๆผมก็มีอยู่เยอะแล้วแหละผมเลยไม่อยากไป
เฮ้ย
test นะ
รถเหรอวะเพื่อน
ต้องขิง
งานเพื่อนผมไปทำงานก่อนเถอะนะฮะงานเยอะเหลือเกินนะครับช่วงนี้โอเคเดี๋ยวไป test กันเลยนะครับเต็มที่ครับผม
อ่าอ่าเดี๋ยวไปก่อน
เดี๋ยวไป test แล้วเดี๋ยวเก็บความรู้สึกมาให้คุณผู้ชมดูในช่วงทดลองขับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ไปดูกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูภายนอกส่วนต่างๆของ Mercedes-AMG CLS ห้าสิบสาม คันนี้กันดีกว่าครับ คันนี้มาพร้อมกับ Body Styling แบบ เอ เอ็ม จี Body Styling ซึ่งแน่นอนพอเป็น CLS แล้วเนี่ยมาพร้อมกับรูปทรงที่เป็น Sport Coupe แบบนี้นะครับ เราจะเห็นตั้งแต่กระจก Frameless ไปจนถึง Badge เอ เอ็ม จี โฟร์ เมติก Plus ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันในรถนะครับ ด้านหลังของคันนี้นะครับมาพร้อมกับ Spoiler Lip ตัวนี้ของ เอ เอ็ม จี แล้วก็มี Badge เอ เอ็ม จี Badge CLS ห้าสิบสาม ที่สำคัญตัวแรงอยู่ตรงนี้คันนี้มี Diffuser แบบโหดๆมาให้นะครับ พร้อมกับท่อสี่ใบแบบ Quad Tailpipe เอ เอ็ม จี Exhaust System ซึ่งเสียงลั่นมากออกสี่ใบด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน รถคันนี้มาพร้อมกับล้อ เอ เอ็ม จี ไฟว์ Twin Spoke ขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ นิ้ว หล่อๆ เต็มซุ้มกันเลยทีเดียวครับ มาที่ส่วนด้านหน้ารถครับ คันนี้มาพร้อมกับไฟ Multi Beam แอล อี ดี แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบพิเศษของ เอ เอ็ม จี ที่เรียกว่า Radiator Grille ซึ่งเป็นทรงแบบ Double Blade แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Mercedes อันใหญ่เลย ซึ่งข้างในนี้มี Distronic ด้วย สิ่งแรกที่เห็นจากความเท่ภายในรถคันนี้นะครับ ก็คือพวงมาลัย เอ เอ็ม จี Steering Wheel ตัวนี้ บอกได้เลยว่าเท่มากๆนะครับ เป็นทรงท้ายตัด แล้วก็มี Paddle Shift มาให้ สอง ตัว มีตัว แพดตัวนี้คล้ายๆกับ บี บี เลย ให้มาแบบกำลังดีเท่มาก เบาะหนังของคันนี้มาพร้อมกับหนัง Nappa ที่ตัดสลับด้วยตัว Dinamica Microfiber ให้อารมณ์แบบเหมือนรถสปอร์ตมากๆ พร้อมกับเดิน Stitching สีแดงๆ ให้อารมณ์สปอร์ต พร้อมกับ belt แดง มี Badge เอ เอ็ม จี อยู่ที่ตัวเบาะด้วยนะครับ ภายในตัวนี้ตัดด้วย trim อลูมิเนียมให้อารมณ์สปอร์ต พร้อมช่องแอร์แบบ turbine ที่เขาเรียกกัน ระบบ Infotainment ของคันนี้มาพร้อมหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทั้ง สอง จอนะครับ ลากยาวตั้งแต่ด้านนี้ไปจนถึงด้านนี้เลย บอกเลยว่าเหมือนขับยานอวกาศมากๆ แล้วก็คันนี้ยังไม่ได้ปฏิบัติการด้วยระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ที่เราเห็นกันจะเป็นตัว trackpad แบบแบนๆแล้วนะครับ คันนี้ก็รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto รวมถึงมีแผนที่ต่างๆเนี่ยให้ครบจบในคันเดียว ใช้งานสบายมาก น่าอยู่มาก ที่สัมผัสได้เลยเนี่ยคือเครื่องยนต์ของคันนี้พอเป็น หก สูบแถวเรียงแล้วเนี่ยบอกเลยว่าตอบสนองดีมาก คือมาพร้อมกับตัว Turbo Charge อีก แล้วก็มีตัว อี คิว Boost ตัวเนี้ยผมมองว่าค่อนข้าง smooth เลย เวลาที่เราต้องการเร่งเนี่ยไอ้ตัว อี คิว Boost เนี่ยมีประโยชน์มากเลย คือในช่วงจังหวะที่มี Turbo Lag เนี่ยมันสามารถไปตอบสนองจังหวะที่มันเว้นว่างตรงนั้นได้อะให้มันมีแรงกลับมาได้ทันที แล้วก็ด้วยแรงม้ากว่า สี่ร้อย แรงม้าเนี่ยบอกเลยว่ามันเหลือเฟือมาพร้อมกับแรงบิดขนาด ห้าร้อย กว่านิวตันเมตรเนี่ยบอกเลยว่ามี range รอบที่จะใช้ได้กว้างมากๆนะครับ ก็คือเหยียบเมื่อไหร่เนี่ยมันก็มาตามสั่งไม่เชื่อเหรอ
อืม
ลองดู
ทันใจอ่าลองดู
เนี่ย
แต่แม่งแรงมากกูไม่ได้รัดเข็มขัดเพื่อน
มันก็มาได้แบบ ใช่ มันก็มาได้แบบตามสั่ง
แต่ว่าภายในที่ชอบจริงๆกูเป็นคนดูรถกูดูภายในด้วยแหละ
อืม
เรื่องของเรื่องก็คือภายในเนี่ยชอบชอบมากด้วยวัสดุด้วยตัวเบาะด้วยลำโพงอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วอย่างที่บอกไปว่าตัว
คือ
ซี แอล เอส ตัวเก่าใช่ไหมมันมันจะมีขั้นกลาง
ใช่ ใช่ ตัวนี้ก็ไม่มีละ
อ่า
นั่งได้ห้าที่นั่งเลย ถ้าเป็นตัวเก่าก็นั่งได้แค่สี่คนนะ
อ่า แต่อย่างเงี้ยนี่คือความรู้สึกคนนั่งกลางตรงข้างหลังนะไม่ได้รู้สึกว่ามันแคบอะไรอ่ะก็โอเคอ่ะคือโอเคเราอาจจะต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันไม่ใช่รถ
ใช่
เอส ยู วี หรือว่ารถเก๋งนั่งสบายมันเป็นรถออกแบบมาเพื่อทรงสปอร์ตแต่ถามว่ามันเอ่อรู้สึกอึดอัดไหมไม่นะมันโอเคนะนั่งได้เรื่อยๆนะ
ไม่ เท่ากับ E-Class เลยนะ
อืมมันเป็น E มันมันเท่ากับ E-Class ได้
เครื่องเสียงก็แบบเป็น Burmester คือเสียงดีไม่ต้องกังวล แล้วก็ระบบหน้าจอตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชันเก่าไม่ได้เป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีฟังก์ชันที่แบบพื้นฐานที่เราใช้เนี่ยครบแล้วอ่ะก็คือแล้วก็ระบบไม่ได้ใช้งานยากเลยครับคุณผู้ชม
อืม
จริงๆก็คือใช้งานง่ายมากมีเขาเรียกว่าสิ่งที่
Apple CarPlay
เอ่อ Apple CarPlay อ่ะสิ่งที่คนสมัยนี้ใช้จริงๆอ่ะก็มีครบ
แล้วช่วงล่างอัตราช่วงล่างรู้สึกตัวนี้มันจะเป็นแบบอะไรนะแอร์
ช่วงล่างตัวนี้เป็น Airmatic ครับ ก็คือเป็นช่วงล่างถุงลม
อ่า
คือเนี่ยเป็นจุดที่เป็นข้อดีเลยคือ ถ้าเราขับแบบอย่างขับในเมืองเนี่ย คันนี้ก็สามารถขับได้แบบสบายนุ่มนะหรือว่าถ้าเราต้องการปรับเป็นโหมดแบบ
อืมใช่
Sport Plus ซึ่งคันนี้ config ได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์พวงมาลัย ปรับช่วงล่างให้มันแข็งเนี่ย ก็เวลาที่เราวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ย ก็จะรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น
อืม
ประกอบกับไอตัวคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ โฟร์เมติก Plus ซึ่งเขาต่อยอดจาก โฟร์เมติก แบบเดิมๆนะครับ ก็ทำให้สามารถส่งกำลังไปที่ล้อหลังเนี่ยได้แบบแปรผันหลากหลายมากขึ้น
อืม
คือ
ใช่
เวลาที่เราต้องการขับแบบซิ่งจัดๆเนี่ยมันก็จะสามารถให้ความรู้สึกที่ ถึงใจอะว่ากันอย่างนั้น
ตามสั่งอ่ะ
ใช่
เออแล้วภายนอกตัวเนี้ยเป็นยังไงภายนอกความรู้สึก
ภายนอกความรู้สึก คันนี้ต้องบอกว่าภายนอกเนี่ยให้ความรู้สึกที่สวยมาก เพราะว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยต้องบอกว่าผมชอบมากๆก็คือเป็น Double Blade นะ มันจะแตกต่างจากตัว CLS เวอร์ชันธรรมดาที่เป็นแบบคล้ายๆกับ Diamond Grille
อืม
นะ แต่พอเป็น Double Blade เนี่ยเวลาที่เราวิ่งบนท้องถนนเนี่ยมันค่อนข้างให้อารมณ์ที่ดุแล้วมันเข้ากับรถมากนะ
แล้วมันมองมามันดูรู้เลยนะว่าแบบตัวนี้มันไม่ใช่แบบธรรมดาแบบว่า
ใช่ แล้วก็ข้อได้เปรียบของเขาก็คือความเป็นตาดาวอะ Mercedes นะ มันให้ความรู้สึกที่เป็น
อ่า
Elite
ใช่
เป็นคือด้วยแบรนด์เขาอะ
มันดู elite อ่ะอืมใช่
ใช่
เบนซ์น่ะมันก็อยู่แล้วอะเนาะว่าแบบว่าในเมืองไทยเขาก็รู้กันอยู่ครับเบนซ์
ใช่ อืมขับไปที่ไหนคนก็รู้อะ
อ่าใช่
ยอมรับนับถือ
อ่าใช่
ไม่ต้องกังวลเลยคือมันสวยด้วยตัวแบรนด์แล้วก็ดีไซน์อะก็คือจบ
ใช่ จุดเด่นของเขาแหละว่างั้นเถอะ
ใช่
ส่วนเทคโนโลยีช่วงไอช่วยการขับขี่ล่ะ
เทคโนโลยีช่วยการขับขี่คันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีมาค่อนข้างครบอะคือมีทุกทุกระบบที่ผมไม่ต้องพูดอะคือทุกระบบที่ทุกคน
เขาให้มาแบบไม่กักดีอ่ะใช่ไหม
เออ ที่ทุกคนนึกออกอะมันก็มีหมดในรถคันนี้คือ Adaptive Cruise Control ทำงานร่วมกับไอตัว Steering ที่ค่อนข้างอัจฉริยะมากๆ คือเวลาที่เราขับอยู่อย่างเงี้ยกด Adaptive Cruise Control ปุ๊บระบบก็จะแปรผันตามความเร็วของคันหน้าด้วย และที่สำคัญเนี่ยก็คือจะมีตัว Lane Keeping Assist ซึ่งรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน พร้อมกับสามารถ steer รถไปในทิศทางตามที่เส้นปะถนนเนี่ยมันนำทางไป ซึ่งดีมาก เท่ากับว่ามันจะช่วยให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้น ไม่ได้ให้คนมานั่งปล่อยมือไงใช่ไหมแต่ว่าให้คนขับแล้วมีความปลอดภัยยิ่งขึ้น
อืมอืม ไม่ใช่ autopilot นะครับทุกคน
ใช่
คือยังต้องขับเองอยู่นะครับหลายคนเอาไปเทียบกับเทสลาได้ไหมไม่ได้นะครับ
ใช่ยังต้องขับ ไม่ได้
ถนนเราก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
<laughs> ใช่
แต่ว่าตัวนี้ก็คือไอ้ที่ที่ที่เราเคยเคยเห็นกันแหละที่ว่าแบบว่าคันหน้าเบรกคันนี้ก็เบรกคันหน้าไปเราก็ไป
ใช่ ใช่เลยค่ะ
คือเราก็มีหน้าที่แค่จับพวงมาลัยถูกไหม
ใช่ แล้วก็คันนี้แบบมีระบบ
อ่า
Parking Assist ด้วยใช่ไหมครับพิงแพรว
ใช่ค่ะก็คือคันนี้มันสามารถช่วยจอดด้วยถ้าสมมติใครยังจอดไม่คล่องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยจอดเข้าซองได้เลย
อืม มีกล้องรอบเลยป่ะ
กล้อง ใช่ค่ะตัวนี้จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาเลย
อืม ใครจอดแล้วชนอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ก็คุณผู้หญิงที่ยังไม่แบบไม่มั่นใจในการขับรถของตัวเองก็
อืม
ตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยได้เยอะจริงๆก็ไม่ใช่คุณผู้หญิงกับผู้ชายก็ด้วย
ใช่ ใช่
บางทีประมาทอะไรเงี้ยมันก็เป็น
คือรถคันมันกว้างอะนะ
ระบบความปลอดภัย
อืม
ที่เพิ่มเข้ามาช่วย
แล้วก็ขอพูดอีกนิดนึงเรื่องเกียร์ของคันนี้ครับ คือเกียร์ของคันนี้บอกเลยว่าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ ไม่ใช่เกียร์แบบ Dual Clutch แต่หลายคนนึกถึงรถ High Performance แล้วก็จะชอบนึกถึงความเป็น Dual Clutch Dual Clutch เนี่ยจริงๆต้องอธิบายในหลายคนยังไม่เข้าใจก็คือเกียร์มันจะมีตัวคลัตช์จับสองตัวนะครับ อธิบายง่ายๆก็คือ ตัวหนึ่งจะจับเกียร์หนึ่งเกียร์เลขคี่แล้วกันอธิบายอย่างนี้จับเกียร์เลขคี่อีกตัวหนึ่งจับเกียร์เลขคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยมันจะสามารถจับได้ไวมากๆ แต่ว่าพอเป็นคันนี้ของ Mercedes-Benz ที่เขาให้มาเป็นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยผมบอกว่า ทำได้ดีไม่แพ้กันเลย ดีมากๆด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมว่ารถ High Performance หลายๆแบรนด์เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็กลับหันมาใช้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้ กันหมดแล้วอ่ะซึ่งตอบสนองได้เร็วมากคือตามสั่งครับไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะ มีอาการแบบว่าเกียร์โง่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือมาตามสั่ง อันนี้เป็นข้อดีที่ Mercedes-Benz เขาให้มาแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง Service Maintenance อะไรอย่างเงี้ยมันดีกว่าตัวพวกเกียร์ Dual Clutch อยู่แล้ว อันนี้ผมชอบมาก
อ่ามาแล้วกันนะมากันแล้วนะครับอ่ามามาเหมือนกันครับ
ไม่ต้องเบาะยุบหมดแล้วเพื่อน
เอาพอแล้วเพื่อนอย่าเลย
จะเด้งทำไมเนี่ย
<laughs> โอเคเป็นไงบ้างเพื่อนไปขับรถมาดี
เออ
ดีบอกเลยดีมากเลยครับคุณผู้ชมรถคันนี้
ไหม
ถ้าต้องซื้อเองนะผมซื้อแน่นอน
ก็ต้องซื้ออยู่แล้วจองเท่าไหร่ครับแพลว
ต้องซื้ออยู่แล้วเซลล์มาแล้วเนี่ย
ก็
อ่า
จองอยู่ที่ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาท
ค่าแค่ห้าหมื่นเท่านั้น
ใช
คือรา
่
เอง
โอน
คารถจบแล้ว
โอนไปแสนหนึ่งโอนไป
<laughs> ใจเย็นนะ
โอนไปแสนหนึ่งซื้อใจซื้อใจ
แสนหนึ่ง ค่าจองซื้อใจว่าแมว
เดี๋ยวก่อนนะก็ ข้ามไปเลยเดี๋ยวให้พิงแพรวแนะนำดีกว่าว่า มีอะไรอยากฝากคุณผู้ชมทางบ้านไหมเผื่อใครสนใจรถ
อ่า
Mercedes-Benz Mercedes-AMG หลายๆคันนะจะได้ติดต่อพิงแพรวได้เอาฝากได้เลยครับผม
ใช่
ได้เลยครับ
ค่ะ ก็ช่อง YouTube ของแพลวนะคะ ก็พิงแพลวเซลเบนค่ะ แล้วก็ ฝากติดตามโชว์รูมแพลวด้วยนะคะ แพลวอยู่ที่เบนซ์ บี เค เค กาญจนาภิเษกค่ะ
ใกล้ๆเราเองนะ
ใคร
เดี๋ยวเรา
นิดเดียว
สนใจอะไรก็ติดต่อไปที่แพรวได้เลย
จะทิ้ง อ่าเดี๋ยวเราทิ้งแผนที่ไว้ให้ด้านล่างนะฮะ
service ดีมากครับพิงแพรว
สุดยอดครับ
วันนี้ให้เราขับรถกันแบบเต็มเหนียวเลยก็วันนี้ขอบคุณพิงแพรวมากๆนะครับที่ให้เราได้
ค่ะ
test รถ
ครับผม
โอเคครับ
ยินดีค่ะ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็คลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรนะครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับ Let's Find Out ครับผมเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ
ครับผม แต่ก่อนที่จะเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ครับทุกคนวันนี้เราไม่ได้มาซื้อแต่เราจะมารีวิวครับ